ห้องชุดคอนโดลุมพินีวิลล์ พหล-สุทธิสาร ซอยอินทามระ 2 สามารถมาทางถนนวิภาวดีรังสิต เลี้ยวเข้าถนนสุทธิสารวินิจฉัย ขับมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าคอนโดลุมพินีวิลล์ พหล-สุทธิสาร ระบบความปลอดภัยเป็นเยี่ยม ใช้ระบบคีย์การ์ดในการเข้าออก ใกล้ BTS สะพานควาย สามารถเดินไปได้สะดวก เข้ามาในห้องจะเป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก วิวที่ห้องนอนดูโปร่งสบายเนื่องจากไม่มีตึกสูงมาบัง ตั้งแต่ทางเข้าด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอน ด้านขวาจะเป็นห้องน้ำ พอเข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในรูปก็คือจะให้หมดยกเว้นทีวี อันนี้เป็นระเบียงใหญ่ด้านข้าง ระเบียงที่ 2 เป็นที่ซักล้าง จะให้เครื่องซักผ้า ตู้เย็น และไมโครเวฟ ห้องอยู่ห้องมุมชั้นที่ 7 สามารถเห็นวิวสวนที่ชั้นที่ 4 ได้อย่างชัดเจน สามารถใช้พื้นที่ส่วนกลางได้ สามารถว่ายน้ำได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม จากคอนโดสามารถเดินไปบิ๊กซีและโรงพยาบาลได้